ฮ่าฮ่าเราเจอห้องอีกแล้วในที่สุดก็เจอห้องอีกแล้วนะคือแบบก็จะหาห้องเจอ ก็นานหน่อย ก็ไม่นานหรอกนะ แต่ก็นานนะก็คนอะ โรงพยาบาลปะโรงพยาบาลปะ โรงพยาบาลบี เพิ่งเจอไปเมื่อกี้เอง รอเพื่อน รอใครครบแล้วนะครับ ถามว่า มีวิธีการดูยูริไหม มีอยู่นะ วิ่งไปวิ่งไปครับ4 กว่าร้อยเลย ทักทายมาไหม สวัสดีปิ๊ง ปิดประตูได้เหรอ ตกใจแล้วขนาดนั้นเหรอ ไม่พังอ่ะ พวกคนไม่พังอ่ะ พวกคนไม่พังกันอ่ะ สวัสดีจ้าปิ๊งสวัสดีจ้า เฮ้ย ก็วิ่งตามเลย
เต็มหลังกันเลยทีเดียว
ถ้าเต็มหลังอ๋อ มาเต็มหลังอีกรอบมั้ง เต็มหลังครับเต็มหลังครับ ขอบคุณก่อนที่จะเขาจะเนิร์ฟเพราะว่าตาเอกเก่งเกิน
หวดไปเลยโว้ย
เออ ทางนี้เหรออ่ะตัวตาย โอเค
เต็มเปี่ยมกับพี่น้อง
เต็มเปี่ยมครับพี่น้อง ลงชั้นล่างวะหรือไง คิดไปเอง ว่าเจอแล้ว เป้ง เจือ ใครบอกเราแพ้หลุม ให้ มา
โดนคีย์บอร์ดไปซะบ้างจะว่ายังไง
โอ้โดนกรีดอัดหูเนอะ
ไม่ตบไม่ตีไม่มีไข่เจียว
ไม่มีใครจ้ะ
ฟุ่ม
บูม มา ไม่เอา
<laughs> มือนี่ขอไปแล้วกันนะ
ขอแขนนี่แหละ ขอแขน ขอขาด้วย ไม่ได้เอาแค่แขนก็พอ มีใครไหม อุ้ย ยามอุดหัว ไม่โดน ไม่โดน อะไรเราแพ้อะไรเนี่ย
นั่นไง
มาวิ่งด้วยวิ่งด้วย ไม่โดนโอเคไม่โดน นั่นใครนะ วีปอดอมนอน มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าปิงเอ้ยอยู่ดีสิปิงไหนอะ ไม่โดน ทำยังไงก็มาโดน
นี่มันยังไงสิ
โดนเฉย มันยังไงกันวะเนี่ย
แพ้ หวดไปก่อนเด้
แปรม โอ้มา ทันปะไม่ถึงไม่ถึง ถึงเฉย วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ มา
เสริมแรงหน่อยโว้ย
เออ คิดจะวิ่งอย่างไรนี่กับพี่เหรอจ๊ะไม่ได้พี่ฟังเสียงแฟดได้ มานั่นจะไป มา มีความแบบ เฮ้ยไม่โดน นั่น ว้าว
จับมือหน่อย
เซ็นเซอร์นิดนึงครับเซ็นเซอร์นิดนึงอันตรายนิดนึง รุนแรงไปหน่อย นั่น ถึงปะถึง
โอ้เอ้ย
นั่นตีตูดหน่อยครับ ขอตูดหน่อยครับตีตูดหน่อย ไปไหนมานี่ก่อน
โอ้
อะไรอะไรก้มอะไร
ไม่เจ็บ หรอกมั้ง
ว้าเยอะจัง เยอะจัง
มือนี่ ขอไปแล้วกันนะ
เมื่อกี้มันคือมืออะไรอะเมื่อกี้มันคืออะไรอะ งง ปอฮอ Come on เบง อ้อมเลยครับอ้อมครับอ้อมครับ อ้อม อ้อมมาเลยสิครับ เมื่อกี้ไปดูข้อความมานิดหน่อย เมื่อกี้อ๋อโอเค โอเคเมื่อกี้หลุดนิดนึง ไปออนโทรศัพท์มา ไม่เอาอ่ะอยู่หน้าลิฟต์ สวดอยู่
เต็มหลังกันเลยทีเดียว
ตกใจวะตกใจ ตกใจวะปิง ใกล้ๆกันมาใกล้ๆกันให้หมด ใกล้ๆให้หมดใกล้ๆให้หมด
เสริมแรงหน่อยโว้ย
เสริมแรงหน่อยครับใกล้ๆกันให้หมดเลย กลัวไม่เห็นนะครับขอสีส้มๆหน่อยครับ จัดมาจัดไป จัดไปครับ
เต็มเปี่ยมกับพี่น้อง
โอ้โหเมื่อกี้ไม่โดนหรอวะ ไอ้บทจะโดนก็โดนไอ้บทจะไม่โดนก็คือไม่โดนงงมาก อ้าวปิงปิงไม่น่าลองนะปิงไม่น่าลองนะ ว่า มีคนหลงครับ
จับมือกันก่อนจะรีบไปไหน
ไม่หลงแล้วตอนนี้ ห้ามใช้กล้องนะครับ แต่ใช้ลิฟต์ได้นะครับ <laughs> หลงเลย ขึ้นบนลงล่างอุ้ย อุ้ยเอาไงเอาไง ขอไลค์หน่อยครับ อุ้ยแย่จัง ปิ๊งมาปิ๊งมา ไม่ถึง อ๋อ
เอาไปกินได้ข่าวว่าหนีนี่เก่งเหรอเราอะฮะ
เอา ใช่เด็กเก่งของเราอ่ะ เพิ่งเห็นว่า ฆ่ามันเพลินไปหน่อยลืมเก็บไว้ในชีวิต โอ้โหจะไปส่งแผลจุกๆครับ ตายตาย ตายตาย
เฮ้ยเมื่อกี้ใครสั่งซิอยู่อ่ะ
ไม่ต้อง ตาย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  ยังไงก็รอดหนึ่งคนอะดูท่าแล้ว เฮ้ยหายอะเฮ้ย อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่น
นั่นไง
ไม่ทันไม่ทัน
โอ้ เฮ้ยชวนไปเลยโว้ย
เซ็งนิดนึงไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไปหน่อยมันไปหน่อยลืมดู มันไปหน่อยลืมดู แย่จัง ลืมดูไปเลยอ่ะมันไปหน่อยนึงอ่ะ คือหวดยับอ่ะมันจริง แต่หาห้องนานเนี่ย เหนื่อย จริง9 นาทีเนอะ ก็ มันไปหน่อยนิดนึงเนอะ ก็เลยลืมดูอ่ะแย่จัง ไปแล้วนะ ปิดคลิปแปลกไหมแต่ไปแล้วล่ะบ๊ายบายครับ